วิธีเอาชนะความเครียดด้วยพลังของการคิดบวก เคยเป็นกันไหมเวลาที่รู้สึกเครียดจนแทบจะระเบิด งานก็หนักปัญหาก็เยอะเรื่องราว รอบตัวมันดูแย่ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่พอสะสมกันไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ถาโถมเข้ามาแบบไม่ให้เราตั้งตัวเลย แต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ แล้ว เรามีอาวุธลับที่ช่วยให้เราจัดการความเครียดได้แบบไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยแค่อยู่ที่ วิธีคิดของเราเท่านั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีเอาชนะความเครียดด้วยพลังของการคิดบวกลองฟังดูแล้ว เอาไปปรับใช้กันดูรับรองว่า work 1. เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความรู้สึก เวลาที่เราเจอเรื่องเครียดสิ่งแรกที่ต้องทำคือลองเปลี่ยนมุมมองดูอย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความคิดลบๆ ลองถามตัวเองว่า ปัญหานี้มันแย่จริง ๆ หรือเราคิดไปเอง บางทีเราก็แค่โฟกัส แต่ด้านลบของปัญหาจนลืมมองหาทางออกที่อยู่รอบตัวเรา ตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าวันนี้คุณโดนเจ้านายตำหนิแทนที่จะคิดว่าทำไมต้องเป็นเราที่โดนว่าเสมอ ให้ลองคิดว่า มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราได้ปรับปรุงตัวเองก็ได้นะ แค่เปลี่ยนมุมมองแบบนี้ก็ทำให้ใจเบาขึ้นเยอะ 2. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อีกหนึ่งสาเหตุหลักของความเครียดคือ การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียหรือในชีวิตจริงเรามักจะมองว่าคนอื่นดีกว่าเราตลอด ซึ่งความจริงคือเรามักจะเห็นแค่ด้านที่เขาอยากให้เห็น แทนที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่นลองเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตดูว่าวันนี้เราพัฒนาขึ้นแค่ไหน ถ้าหากเราดีขึ้นแม้แต่นิดเดียวนั่นก็คือความสำเร็จแล้ว 3. ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายมาก แต่ได้ผลจริงๆ ลองใช้เวลาวันละไม่กี่นาทีนึกถึงสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามเช่น วันนี้แดดดีจัง วันนี้ได้กินข้าวอร่อย หรือวันนี้มีคนยิ้มให้เรา การฝึกขอบคุณแบบนี้ช่วยให้เรามองเห็นความสุขที่อยู่รอบตัวและลดความเครียดได้อย่างไม่น่าเชื่อ 4. อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น หลายครั้งที่เรารู้สึกเครียดเพราะเรากังวลกับอนาคต หรือเสียใจกับอดีตมากเกินไปลองถามตัวเองดูว่า ตอนนี้เรากำลังมีปัญหาอยู่จริง ๆ หรือแค่กำลังกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ถ้าเราคิดถึงแต่สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มันก็มีแต่จะทำให้เราเครียดขึ้นไปอีกทางที่ดีคือโฟกัส กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาเอง 5. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวก คนรอบตัวเรามีผลต่ออารมณ์และความคิดของเรามาก ถ้าเราอยู่กับคนที่เอาแต่บ่นดราม่าหรือมองโลก ในแง่ร้ายมันก็จะดูดพลังของเราไปด้วยทางที่ดีเลือกอยู่กับคนที่มีพลังบวก สนับสนุนกันและช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า ถ้าหาคนแบบนี้ในชีวิตจริงไม่ได้ลองฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือหรือดูคลิปที่ช่วยให้เรามีกำลังใจมากขึ้นก็ได้ 6. หาเวลาพักใจบ้าง บางทีเราก็ต้องรู้จัก ปล่อยวาง บ้างไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้บนบ่าลองหาเวลาพักผ่อน ทำสิ่งที่เราชอบเช่นออกไปเดินเล่นฟังเพลงอ่านหนังสือหรือใช้เวลากับครอบครัวการให้เวลากับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้าใจเรายังไม่พร้อมเราก็ไม่มีพลังไปสู้กับอะไรหรอก สรุป ความเครียดมันเลี่ยงไม่ได้แต่เราจัดการมันได้ทุกอย่างอยู่ที่มุมมอง และวิธีคิดของเราเองลองเปลี่ยนมุมมองหยุดเปรียบเทียบตัวเองฝึกขอบคุณสิ่งดีๆอยู่กับปัจจุบัน และล้อมรอบตัวเองด้วยพลังบวกแล้ว คุณจะพบว่าความเครียดมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าชอบเทคนิคไหน หรือมีวิธีจัดการความเครียดแบบอื่นๆ มาแชร์กันได้นะ